หกสิบห้า
ได้ปืนแล้ว
สู้นี้ไม่ได้หรอก
ไปตรงนั้น
สิบสี่เดี๋ยวนี้เขาหากันให้ควักเลยหกสิบสี่
อืม กูว่าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดสุดกว่าว่ะ ทุกวันนี้ยังเหลือรอดยังใช้งานได้ปกติไอ้เหี้ยเอาไว้จะเออไอ้นี่ก็ยังใช้ได้
อืม พี่หลง ไอ้หลง
ว่าไงครับผม
เดือนหน้าสนใจไปกินเหล้ากันไหมคะ
โอ้อย่าเลย เห็นสภาพน้องมาแล้วไอ้ปอมอยาก
เอาไหมเอา
เอาไว้ด้วยเฮียเอาละ ฮาลาบละไปอีเนี่ย
หมาล่าเหรอวะเพื่อน
ไม่มี ไม่ให้อากาศเลยไม่ให้โอกาสเลย เฮียมาแล้วฮะกระพุ่งตามอ่ะเฮีย
เฮ้ยอย่าอย่าพูดดัง
ขอแก้มือได้ไหมคะพี่
หวานเจี๊ยบ
ขอแก้มือได้
เออนั่นละหวันเจี๊ยบเลยเพื่อนโหเธอหวันเจี๊ยบอย่างเงี้ย
หวานเจี๊ยบ
จริงจริงจริง เอ้ยเมืองหน้าเรามีตัวเนี่ยไปเข้าไปจัดซะหน่อยไหม
เคยโดนจับ
นั่นไงโหเจ้า ลุมล้อมเลยลุมล้อมเลย
ตรงกูเลยเพื่อน
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ไป ไปรับไป
ตรงกูเลยแหละ
โอ้เฮียผู้สู้มันมีเว้ย เอาเป็นเที่ยวดีกว่าเที่ยวหมา
ขอของหน่อย พบศัตรูแล้ว
เพื่อนเจอคนเราเก็บของอ่ะ สู้ๆเพื่อน เก็บของรอ
ไหนมีไหนเฮีย
มันไปไอ้นี่เปล่า เมืองล่าง เคยโดนจับ
เมืองเนี่ยสิบ
ขอของหน่อย
ปีอะ
จีอิว
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เจรดีมาป้าพอดี
เอาขึ้นเอาขึ้น เออไม่ไม่ต้องโดดลงมาด้วยไม่ต้องไม่ต้องโดดไม่ต้องโดดมา
จ้าเอเฮียโดนกูลากหัวดิ
เพื่อนไม่ต้องโดดมาเพื่อน ข้างหน้ามึงเลยเพื่อน
ซ้ายมือเอ้ยซ้ายมือ
ใช่บ้านซ้ายมือเพื่อนเข้าไปเลยเพื่อนบ้านบ้านนั้นแหละ
นี่
นั่นแหละเพื่อน เพื่อนกูล่วงกระป่า
Double kill.
มีตัวโดดมาอีกเพื่อน
ไอ้มีตัวโดดมีตัวโดด
โอ้กูเลยหรือเปล่าเพื่อนอยู่ไหนวะ
หลังคาเว้ย
อยู่ไหนวะ เห็นแล้วเพื่อน เดี๋ยวไอ้คิวให้เพื่อน เรียบร้อยเพื่อน
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ที่นี่ไม่ทัน นี่มีหมอกเอ้ยมีสองตัวเพื่อน
Triple kill.
หลากูเพื่อน
Quadra kill.
ไอ้เพื่อนมึงไอ้สัตว์
ขอโทษ
เออไปว่าเขาลาดได้ไงอ่ะเขาช่วย เออ
โอเคเราจะไม่เราจะไม่ช่วยเพื่อนเราจะไม่ยิงแล้ว
เนี่ย
เออทำไมกูมีเหรียญตั้งสามพันกว่าแล้ววะ
เราจะไปรัดเพื่อนเนาะเออเราจะไปรัดฝ่ายเรา
ซ้ายมี
ขอของหน่อย
เมืองหน้าเลยเว้ยบ้านหน้าเลยเว้ยฮัลโหลซี
เอ้ย อย่า
ย่องเพื่อน
ขอบคุณนะ
มันกลัวจะ
ขอบคุณครับ
มีตัวมาอีกเพื่อน
ตัด
หน้ากูเลยเพื่อนหลังรั้วที่สองพันห้า W
ไปเมืองละไปเมืองละ
ใช้ skill ค้นหา
มันดันหัวกูแล้ว
โดน
และทำลาย
เพื่อน
โดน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 เจ็บจัดเจ็บจัด
เลย
ตัวซ้อนตัวซ้อน
มีตัวไกลนะ
ขอบคุณนะ
ไอ้เหี้ยมึงจะเจอกูสัตว์เอาไอ้เหี้ยตั้งกระเบิดไว้แต่อย่าเพิ่งซ้ำมัน
โอ้
ตัวอยู่
อย่าเพิ่งทำหน้า
มีตัวไกลอยู่
พบศัตรูแล้ว
มาเข้าเมืองแล้วเข้าเมืองแล้วเข้าเมืองเก่าอยู่
เดี๋ยวครับเต๋อ ลองดูว่า
Dominating. ไปที่คลังแสง
ในเมืองมีในเมืองมี
โดดลงมาแล้วเพื่อนข้างบนเลย
บนเหรอ
อืม
ไป
เดี๋ยวหน้ามึงเลยเพื่อน หน้ามึงเลยเพื่อน
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ถ้ากูมีน่ะ
อืม
เข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อย
โอ้ยโอ้ยเยอะเยอะ
สี่ตัวเพื่อนตีหนึ่งเลย
หัวแตกหัวแตกหัวแตก
เพื่อนอยู่ข้างล่างว่าตัวหนึ่งอ่ะใช่ หน้ากูเลยเพื่อน ขึ้นไปข้างบนแล้วเพื่อน ตอนที่เราขึ้นมาเลยเพื่อน
เขายิง
ไปที่คลังแสงใช้ skill ค้นหาและทำลาย
ตรงเบอร์สี่มีอ่ะเบอร์สี่เจอ
นอกเพื่อน
เลย
ตรงเบอร์สี่มีตัว
Unstoppable.
โอ้โหเลย
เท้าขึ้นเพื่อนขึ้นลงเท้าขึ้นเพื่อน
ดาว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 
สวยเพื่อน
Rampage.
เชี่ยนี่เกมแรกของหลายวันแล้วเนี่ยนะ <laughs> ไอ้เชี่ยแล้วเหรียญกูห้าพันหกกูไปยิงใครเนี่ย
<laughs> เท้าขึ้นเบอร์หนึ่งแฟนกูร่วง
ขอของหน่อย
แฟนขาอ่อนสัตว์
เจ็บกูเลิกวิ่งไปชุบไม่ใช่นะไอ้เชี่ยวิ่งไปยิงว่ะโอ้พี่เออเป็นคนอย่างงี้วะ เนาะ
ไปที่คลังแสง
จริง
เหี้ยเดี๋ยวเหรียญกูมีห้าพันกว่าไม่เป็นไรให้กูช่วย ไม่ยิงแบกแบกทุกเกม
หน้ากูมีตัวเพื่อน
ขอของหน่อย
หน้ากูเลย
พี่เอาตรงๆด้วยเฮียจากใจจริงพูดเหมือนคนเมาไอ้เฮีย
อืมกูไม่ได้มองไอ้เหี้ยกูแค่แบบ แค่รับนิดหน่อย
ขอของหน่อย
โดนกูเลยเพื่อน มาหน่อยเพื่อนเอาขึ้นเบอร์สี่ น็อกเพื่อน
เปิด
มีตัวเพื่อน
เปิดหา
เจ็บเพื่อน
โอ้โหไอ้เฮียกองกูแตก
นี่เพื่อน
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
จะน็อกเพื่อนจะน็อกชุบหน่อย
ขอของหน่อย
อืม มันจะน็อกแล้ว
ขอบคุณนะ
ตรงไหนอ่ะ
มันไปทางข้างล่างนู้นแล้วมันอ้อมอ้อมลงล่างแล้วปล่อยเลยปล่อยเลย
เข้ามาเข้ามา เดี๋ยวไปหาก่อนนะเฮียก่อกูแตก
บัตรได้สกิลเขาเลย
Killing spree!
แต่ก่อนเราได้เฮียไปไกลๆนี่รำคาญอ่ะ
เจนเพื่อน
ชุบให้ครับ
เออนี่ เออข้างหน้ามีด้วย
น็อกอีกหนึ่งเพื่อน
เจ็บจัดเจ็บจัดไอ้แค่นี้คนเจ็บ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
น็อกเพื่อน
โอ๊ย
ทำไม
ไอเคยิงโคตรช้าเลยเนี่ย
เล่นมา
ตรงนี้มียาใหญ่สามกล่องด้วย
ของอยู่นี่
อืม
มันชุบมา
เมืองหน้านี้มีตัวแน่นอน
ขอของหน่อย
ตรงนู้น
ดีดิ
พบศัตรูแล้ว
ปืน
ไปยิงเลย
เป็นยิงคนบ้า
โดนจับ
ที่มันอยู่ชั้นสามอ่ะพี่เมื่อกี้เห็นแบบตัวดำเมียบ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
อยู่นู่นนู่นนะ
เบอร์สี่กูดาวกลับไปชุบก่อนไป
เล่น
โอ้ยเฮียหน้ากู
เล่นเด็ก
ขอบคุณครับ
นอกเพื่อน
ตัวนี้สไนนั้นเนี่ย
อืม
นะ
พี่แค่ยับเดี๋ยวไปชุบเดี๋ยวไปชุบ
มันก็หมดแล้ว
ตันก่อนอะ โอ้มันตันไว้พี่ชุบเลย เดี๋ยวกูชุบไปเดี๋ยวกูชุบไปเลยไปเลยไปเลย
ไม่เอาเลยเพื่อน เอาไป มันจะกู
Killing spree.
เจ้าวงแรงว่ะกูเอื้อเอื้อแล้ว
เอาเลยเพื่อน เอาหนึ่งเพื่อน
เอาขึ้นเบอร์สี่เพื่อนครับ
หำกูโดนอีกแล้วหำ หำกูไหวปะเนี่ย หำเอ้ยหำกูนอกเปล่า
เห็นตัวป่ะเฮียตรงเนี้ย
นอกแล้วหำเอ้ย
พบศัตรูแล้ว
เจ็บเลยหำเอ้ย
มันตีมันตีมันตีฝั่งนี้มันตีละ
หน้ากูมีเพื่อนนอกเพื่อน
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ดูหน่อยได้ไหมว่ามัน
ไม่สบเอาเลยเพื่อนหลังคาเลยเพื่อน หลังคาเจ็บเพื่อน
หน้ากูมีตัวเนี่ย เฮียเรากูอยู่คนละฝั่งกับพวกมึงด้วยสัส
หลังคาเจ็บทุกตัวเพื่อน
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งหน้าพวกมึงนะ
ช่วยด้วย
บ้านหน้ากูมีน่ะ
ดาวหนึ่งเพื่อน
ตรงกูมีเนี่ย
ช่วยด้วย
พี่ชุบดิพี่ชุบดิ
ชุบอยู่ชุบอยู่เพื่อน
ขอบคุณนะ
จะวิ่ง
ช่วยด้วย
ไปเลย เฮ้ยช่วยหน่อยเฮียฮัลโหล เป็นยัง
ชุบอยู่
ตรงนี้ไม่มีใคร
ชุบอยู่
ศัตรูแล้ว
เลย
เพื่อนกำลังไปอยู่เพื่อนใจเย็น
กันนานเกินเฮียกูเข้าไม่
มันมีโล่อะเพื่อน
ได้แต่ว่า
ได้ได้ได้
ขอบคุณนะ
นี่ไว้ โอ้ยเฮียมันแบน ยิงก่อน
เป็นคุยอะไรให้ปัญญาอ่อน
ช่วยไปช่วยไป ช่วยไป ช่วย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 
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เราเป็นอยู่นี่หว่า
เป็นคุยอะไร
มีระเบิดไหมเนี่ยหน้าเรามีเนี่ย
เพื่อน
Killing spree.
มาแล้ว
Killing
นอนอะไรเนี่ยครับ
เอาหมดเพื่อนอีก
spree.
บ้าปะเนี่ย
ตัวหนึ่งไง หมดเพื่อน
จะบวกเจ็ดสิบเก้า